ความจำคำพูดเริ่มถดถอย
อืม
อันนี้จะเกิดขึ้น แปด ปีล่วงหน้าเลยนะฮะ
นะ
เออ คือเพิ่งพูดไปเพิ่งคุยไปแล้วก็เอ๊ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อืม นะฮะ หาคำพูดยากขึ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า word finding difficulty คือ
อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันแบบ เออแบบจะจะอธิบาย นึกไม่ออกมันคือไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ อย่างเงี้ยอืม
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นหรือเปล่านะ
นึกออกไหมไอ้อันนั้นน่ะ
เริ่มเนี่ย
ไอ้อันนั้นน่ะ อย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยอืม
เออ ๆ
เงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
หาคำพูดอธิบายไม่ได้
เนาะ การตัดสินใจและการวิเคราะห์เริ่มถดถอย
อืม
คืองานที่เคยทำได้อย่างง่ายๆ ตัดสินใจง่ายๆ กลับยากขึ้น วางแผนการเงินยากขึ้น การขับรถในเส้นทางเดิมๆ อันนี้สำคัญ เพราะเราจะเริ่มขับรถโดยที่เราไม่ต้องใช้สมองในการหาเส้นทางใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายทางสมองอย่างหนึ่งก็คือ ลองทำอะไรที่ไม่ซ้ำกับเดิมๆค่ะ
ครับนะฮะ
อืม
การประมวลผลเริ่มเสีย
ค่ะ
คนที่เคยเฉียบคมอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นคนที่เริ่มทื่อบื้อทื่อบื้อ
อืม
ในนี้ใช้คำว่าโง่ทึบเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม คือมัน มันไม่ชาร์ปอะ บางวันเราเป็นนะพี่อ้อย
ใช่ ๆ ๆ
เข้าใจป่ะ
เป็น เป็นเป็น
อ่าบางวัน บาง เราบางวันคิด พูดได้เหมือนคิด บางวันคิดได้แต่พูดไม่ออกอืม
พูดไม่ออก <chuckles> โดยเพราะวันนอนน้อย
อืม
เราเคยพูด โอ้โฮ เราจะ แล้วบางวันนะคะ มันสดชื่นมากขนาดที่ว่าอยากพูดอะไรได้ดั่งใจ
โอ้โห เป๊ะ คมกริบจังหวะได้หมดบางวันจังหวะเสียหมด
ใช่ๆ จริง ค่ะ
นะครับ อารมณ์และพฤติกรรมเปลี่ยนไปครับ วิตกกังวลหงุดหงิดง่าย อารมณ์แกว่ง
ค่ะ
ไม่ค่อยสนุกกับกิจกรรมที่เคยมีความสุขสนุกหรือชอบ อาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์เพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในสมองที่เรียกว่า mild behavioral impairment
อืม ค่ะ
อืม
อาการสมองเสื่อมจะเริ่มต้นตั้งแต่ แปดถึงสิบ ปีก่อน โอ้โฮ บางทีเราก็ลืมสังเกตเนาะ แปดถึงสิบ ปีก่อน และคนรอบข้างจะเริ่มสังเกตเห็นนะคะ เริ่มจากจำคำพูดถดถอย หาคำพูดยาก ตัดสินใจได้ไม่ดีเหมือนเดิม อารมณ์เปลี่ยน และเริ่มสับสนในชีวิตประจำวัน เดินขึ้นไปเสร็จปั๊บ ฉันเดินขึ้นมาเอาอะไรนะ เอาใหม่สิ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกัน
แต่บางทีส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ไม่มีสติด้วยนะฮะ <laughs> เพราะว่าบางครั้งส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามัวแต่เล่นมือถือ
<laughs> หรือบางทีทำสิ่งนี้แต่คิดถึงอย่างอื่นก่อน
อืม
เราก็เลยลืมว่าณปัจจุบันคุณตั้งใจจะทำอะไร
ครับผม
นะคะเอามาเตือนไว้ก่อน
ครับ
นะ ดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะเป็นส่วนหนึ่ง เพราะสมองก็ใช้น้ำด้วย
ครับผม
Green Morning Show.